คุณภาพชีวิตของคนเราไม่เหมือนกันแล้วก็ไม่เท่ากัน ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของความต้องการและความพึงพอใจของในแต่ละบุคคล บางคนขอให้ได้มีอาหารกินในขณะที่มีชีวิตอยู่ นั่นก็คือเขาโคตรมีความสุขที่สุดแล้ว อาหารนั้นไม่ว่าจะมีราคาแพงแค่ไหน หรือราคาถูกแค่ไหน หรืออาจจะมีคนอื่นให้มา และมันแค่พอเพียงในแต่ละมื้อ เขาก็พอใจแล้วค่ะ ก่อนที่ทุกคนจะติดตามเรื่องราวของวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ พูดถึงท่านสวบ้านนี้ค่ะ บางท่านหลังเกษียณแล้ว มีเงินทองมากมาย บางท่านหลังเกษียณแล้ว เงินเดือนที่ได้รับหลังเกษียณ ก็มีพอใช้ บางทีก็มีไม่พอใช้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่ท่านสวให้ญาติหรือคนใกล้ชิด ถือบัตร เอ ที เอ็ม แล้วก็เป็นคนดูแลเรื่องการเงินและซื้อของให้ แล้วคราวนี้ก็ขาดการติดต่อจากญาติคนนั้นมาเป็นเวลา ห้า วันแล้ว ซึ่งในตู้เย็นก็ไม่มีของอะไรเหลือเลย นอกจากขนมปังกับเนย เราก็เลยคิดว่า อืม นะ คนเราทุกๆคนต้องกินอาหาร วันนี้เราก็เลยทำอาหารไปให้ท่าน เพื่อให้พอประทังชีวิตไปให้ได้ก่อนสักหนึ่งวัน พรุ่งนี้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง วันต่อมาเราก็โทรไปหาญาติ และคราวนี้เขาไม่รับสาย ชักผิดปกติและไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเปล่า แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของเราค่ะ ปัญหาของเราก็คือต้องแก้ปัญหาให้ท่านสวค่ะ เราคิดเสมอนะคะว่าทุกๆคนจะต้องได้รับประทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็นวันละมื้อหรือวันละสองมื้อก็ตาม แต่ทุกวันต้องควรมีอาหารตกถึงท้อง เพื่อดำรงชีวิตต่อไปค่ะ ฉะนั้นเราก็ไม่รอช้าค่ะ รีบเข้าห้างไป ควักเงินส่วนตัว ซื้อของและทำอาหารเท่าที่เราสามารถที่จะทำให้ได้ค่ะ เพื่อให้เขากินอิ่มไปแต่ละวัน จนกว่าเราจะติดต่อกับญาติคนนั้นได้ เจตนาของเราไม่ได้คิดว่าจะทำบุญหรือทำทาน หรือว่าถือว่าเอาบุญอย่างใดทั้งสิ้นนะคะ เรายึดมั่นตามกฎจริยธรรม ก็คือการช่วยเหลือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ โดยการช่วยครั้งนี้ไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป และเราก็เชื่อเหลือเกินค่ะว่าถ้าใครตกอยู่ในเหตุการณ์อย่างเรา หรือได้เจอเหตุการณ์อย่างเรา ทุกคนต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแน่นอนค่ะ และเราก็ไม่ใช่พนักงานคนแรกนะคะ ที่เป็นคนช่วยเหลือในด้านนี้ พนักงานคนอื่นก็ช่วยเช่นกันค่ะ แต่อาจจะเป็นเคสอื่นๆ และก็รายอื่นๆ แล้วเราก็หวังว่าอาหารทั้งสามกล่องนี้จะเพียงพอ จนกว่าเราจะติดต่อญาติของเขาได้ แต่ถ้ายังติดต่อไม่ได้ เราก็จะเป็นคนทำต่อให้เขาอีกค่ะ เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยค่ะ และการแบ่งปันให้กับผู้ที่เขาเดือดร้อน มันเป็นสิ่งที่ดี และเขาต้องการจริงๆ หวังว่าอาหารทั้งสามกล่องนี้ ท่านสวจะชอบ และเราก็หวังว่าเราจะได้ติดต่อญาติของท่าน สวท่านนี้นะคะ ได้เร็วๆวันนี้จ้า ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ